สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับดวงการงานการเงินนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ดวงโดยรวมของชาวราศีมังกรประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ดูได้ทั้งราศีดูได้ทั้งลัคนานะคะ เป็นดวงโดยรวมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ดูกันเป็นแนวทางนะคะสำหรับชาวราศีมังกรค่ะ การงานการเงินนะคะ มาดูกันว่าสิงหาคมนี้นะคะ การงานการเงินจะเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> แปดถ้วยนะคะ หกถ้วย อัศวินถ้วยค่ะ <laughs> ถ้วยมาสามใบแล้วนะคะ มีสี่เหรียญ อ่า ราชินีเหรียญ ก็คือจริงๆในเรื่องการงานน่าจะไม่ได้โดดเด่นมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีความสามารถในการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ค่อนข้างดีนะคะสำหรับชาวราศีมังกร สถานการณ์ในการทำงาน สภาพแวดล้อม หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่ได้ดังใจนะคะ อาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรา เราไม่โอเค ทำงานแล้วไม่มีความสุข มันจะมีเบื่อเบื่อ มีความรู้สึกว่าบางท่านนะถึงขั้นแบบว่า เออ ฉันอยากจะออก อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะหาบรรยากาศใหม่ๆ นะที่ทำงานใหม่ๆ ที่มันแบบว่ามีความสุขมากกว่านี้ บางท่านจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ บางท่านอาจจะแบบว่าเพิ่งจะออกจากงานมาก็ได้นะ ก็ ก็ต้องแบบว่าประคับประคองกันไปหน่อยนะคะ คนที่ออกจากงานมานะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะชาวราศีมังกร ถ้าตกงานนะคะ ลองไปหาในที่ทำงานเก่าๆนะคะ ที่เราเคยออกมาแล้ว หรือคนรู้จักเก่าๆนะ เพื่อนเก่า เจ้านายเก่านะคะ ลูกพี่ลูกน้องเพื่อนรุ่นน้องรุ่นพี่เก่าๆอ่ะนะคะ ที่เราเคยรู้จักอ่ะลองติดต่อ เอ่อ ติดต่อถามไถ่ดูนะคะ เพราะว่าแม่หมอมองว่ามันจะมีคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือเราอยู่นะคะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะถ้าเรากระตือรือร้นหน่อยนะ มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ด้วยนะคะ คนที่อยากจะออกแต่ยังไม่ออกก็ต้องอดทนต่อไปก่อนนะคะ งานที่คุณทำนะ ถ้ายังไม่ออกนะ มันมีความมั่นคงดีในระดับหนึ่งนะ อย่างน้อยคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขนะ อาจจะเป็นด้วยบรรยากาศหลายอย่าง หรือที่ทำงานไกล หรือเรารู้สึกว่ามันไม่ก้าวหน้าหรือยังไงก็ตามแต่นะคะ เพื่อนร่วมงานยังดีอยู่นะนะ เขาก็รู้สึกดีกับเรานะ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่การเงินนะ เงินก็ดีในใน ใน ในระดับหนึ่งนะ มีความมั่นคงดีอยู่ ก็แค่ว่าเราเออเก็บเงินเก็บทองหน่อยนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายรายได้ที่ได้จากงานมันก็โอเคอยู่แล้วนะคะ อดทนต่อไปอีกสักนิดนึงนะคะ ในขณะเดียวกันบางท่านนะคะ ก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองให้มากขึ้นหน่อย เอ่อ บางทีอาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เพื่อนร่วมงานนะคะ หรือคนรอบข้างแฟนหรือเพื่อนเรานะจะคอยให้กำลังใจเราค่อนข้างดี แต่ว่าข้อเสียหน่อยนึงนะคะสำหรับชาวราศีมังกรคือบางทีเราจะเอื่อยๆไปนิดนึงในเดือนสิงหาคม ความกระตือรือร้นน้อย อาจจะเป็นช่วงที่เรากำลังคิด เรากำลังพิจารณากำลังวางแผนงานอยู่ก็ได้ก็เลยแบบว่าขยันน้อยไปนิดนึง เอาเป็นว่าฝากชาวราศีมังกรนะกระตุ้นตัวเองหน่อยนะคะ แอคทีฟมากขึ้นหน่อย แล้วก็ พยายามที่จะหาความสนุกมาใส่ตัวทำงานให้สนุกมากขึ้นมันก็ผลลัพธ์ก็จะดีขึ้นนะคะการเงินดีอยู่นะคะอาจจะมีรายจ่ายที่เราคาดไม่ถึงบ้างเล็กๆน้อยๆทำให้รู้สึกว่าเออไม่โอเคเท่าไหร่แต่ว่าคุณยังมีจ่ายอยู่นะคะขอแค่อย่างเดียวคือวางแผนการเงินให้รอบคอบให้รัดกุมมากที่สุดและเราก็พยายามที่จะควบคุมตัวเองจ่ายให้ได้ตามนั้นแต่ว่ายังมีจ่ายนะคะจ่ายส่วนตัวของเรานะจ่ายเพื่อครอบครัวคนรอบข้างก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะโดยรวมก็ดีอยู่นะคะ มาดูความรักของคนโสดหน่อยนะคนโสดมังกรสิงหาคมเป็นอย่างไรบ้างได้ The Tower มาเป็นใบแรกเลยนะคะหนึ่งไม้อ่าสำหรับชาวราศีมังกรค่ะที่เอ่อเลิกลามาผิดหวังในความรักมานะคะสิงหาคมนี้มีคนคุยแล้วนะจะมีคนเข้ามาคุยแล้วมีตัวเลือกเข้ามามีเจ็ดถ้วยด้วยนะคะ The Magician ไพ่ทุกใบบ่งบอกถึงการเริ่มต้นใหม่ของคุณค่ะชาวราศีมังกรมีคนเข้ามาพูดมีคนเข้ามาคุยมีเสน่ห์ด้วยแล้วคุณเองคุณก็หลงไหลได้ปลื้มนะคะมีใจให้เขาเร็วด้วยนะอาจจะมองถึงการมีแฟนใหม่อาจจะมองถึง อนาคตใหม่ๆด้วยซ้ำอย่าเพิ่งไว้วางใจนะคะต้องบอกว่าบางท่านนะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณหวั่นไหวมากๆคุณรู้สึกว่าคุณแบบว่าวูบไหวหวั่นไหวแบบกับคนคนนี้อย่าลืมว่าบางทีมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดเอ่อเขาจะดูเจ้าชู้เกินไปไหมคล่องเกินไปไหมมีเสน่ห์เกินไปไหมพูดเก่งเกินไปไหมต้องต้องพิจารณาดีๆ <laughs> คือบางทีมันยังไม่แน่นอนน่ะคือคือเราชอบไงนะเราก็ยังไม่ตัดสินใจหรอกก็ก็ดูไปเรื่อยๆน่ะถูกต้องแล้วนะคะคือกลัวว่าเขาจะไม่ได้คุยกับเราคนเดียวหรือชาวราศีมังกรบางท่านนะมีตัวเลือกหลายคนด้วยนะคะก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีก็แล้วกันนะคะเราก็จะได้ปลดปล่อยอดีตไปสักทีนะคะจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะคะ หลายๆท่านคนที่เข้ามายังไม่ตรงสเปคเท่าไหร่นะคะก็อาจจะเป็นช่วงวุ่นวายใจอยู่บ้างแต่คุณก็จะพอใจในระดับหนึ่งแหละเพียงแต่ว่าบางทีมันมีความรู้สึกบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเออมันยังต้องต่อสู้กับเรื่องราวเก่าๆต่อสู้กับหัวใจตัวเองคือมันมันเป็นอารมณ์แบบ แบบสองจิตสองใจไม่กล้าตัดสินใจคนใหม่รู้สึกชอบไหมที่เข้ามาคุยก็ชอบนะแต่ว่าถ้าจะให้เป็นแฟนจริงจังเราก็ยังรู้สึกว่าเออแล้วคนเก่าล่ะเราก็เหมือนเรายังไม่ได้ลืมเขาสักเท่าไหร่นะเกิดถ้าคนเก่าติดต่อกลับมาจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็วุ่นวายใจอยู่เอาเป็นว่าก็ไม่นิ่งเท่าไหร่นะสำหรับชาวราศีมังกรคนโสดนะคะในเดือนสิงหาคมมันมีทั้งสุขมีทั้งเดือดเนื้อร้อนใจวุ่นวายใจคือปนกันไปอ่ะนะคะก็ต้องลุ้นกันแหละว่าอันไหนจะมากกว่ากันก็ขอลุ้นว่าขอให้ทำใจได้เร็วๆนะคะแล้วก็เปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามาแต่ยังไม่ต้องรีบร้อนนะคะจะเอายังไงกันแน่ใช่ไหมก็เปิดใจคุยกับคนใหม่ไงนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจคนเก่าแล้วขณะเดียวกันคนใหม่เราก็ค่อยๆดูไปนะคะก็แค่นี้เองนะคนโสดมังกรจ้า มาดูคนมีแฟนค่ะ คนมีแฟนชาวราศีมังกรนะคะขอเปิดไพ่สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะจะต้องระมัดอะไรระวังระวังอะไรบ้างนะคะความสัมพันธ์ก็เรียบเรียบเรื่อยๆนะคะนิ่งดีอยู่นะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต้องมีการเปลี่ยนแปลง คือบางทีความสัมพันธ์เรามันนิ่งเกินไปนะ มันถึงเวลาที่จะต้องคุยกันแล้วนะคะ ชาวราศีมังกรกับแฟนนะ สิงหาคมค่ะ ต้องคุยกันว่าอ่าโอเค ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันดีไหมนะ แฟนเราชอบอะไร ถือว่าโอเคไหม แต่แม่หมออยากจะแนะนำว่ามันต้องมีการปรับปรุง มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะคะ เช่น เอ่อ เราเคยเจอกันสัปดาห์ละกี่ครั้ง ต้องเจอมากขึ้นนะคะ เอ่อ ร้านไหนที่เราเคยไปกินข้าวประจำนะคะ เคยไปเดินห้างไหนประจำอะไรเงี้ย ต้องเปลี่ยนนะคะ สิงหาคมนี้เปลี่ยน เราไม่เอาแบบเดิมนะ เราก็ต้องกระตุ้นแบบว่าให้มันแบบว่าตื่นเต้นหวือหวามากขึ้นนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมา Judgment ขึ้นมาถึงเวลาที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนในรูปแบบความสัมพันธ์ เราไม่เอาจืดชืด เราไม่เอาเหมือนเดิม เราต้องทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่ามันถึงเวลาที่จะก้าวต่อไปแล้วนะคะ คบกันมานานนะ ต้องมั่นหมายแล้วนะนะคะ มั่นหมายแล้วคบกันมานาน เอ่อ มั่นหมายนานแล้วต้องแต่งแล้วนะ มันถึงเวลาที่จะก้าวต่อไปอีก step หนึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลกันและกันให้เยอะ ใช้เวลาร่วมกันเยอะๆนะคะ เอ่อ นัดทำกิจกรรมข้างนอกนะ ร่วมกันบ้าง ไปเที่ยว ไปทำบุญ ไปเข้าวัดก็ได้นะคะ หรือว่านัดกันบ่อยๆนะคะ ดูแลกันและกันให้ดี ถ้าเรารู้สึกว่าเราดูแลแฟนเราไม่ดี เราก็ต้องดูแลเขาให้มากขึ้น ถ้าเรารู้สึกว่าเราดูแลเขาแล้ว แต่เขาสิไม่ค่อยดูแลเราเลย ก็ต้องบอก ก็ต้องพูด ก็ต้องคุยกันนะคะ เราไม่เฉย เราไม่อยู่ใครอยู่มัน เราไม่ดูเฉยๆนิ่งๆ โดยที่ไม่พูดนะคะ เราต้องพูดต้องคุยนะ อย่าให้มันห่างจนเกินไปค่ะนะคะ ใครบางคนน้อยใจอยู่นะ น้อยใจว่าแฟนไม่โรแมนติก แฟนไม่เอาใจใส่ แฟนไม่มีเวลาให้ เพราะฉะนั้นคุณต้องอุดรูรั่ว คุณต้องลดจุดอ่อนตรงนี้นะคะ คือหาเวลาใส่ใจกันและกันเยอะๆ ทำอะไรที่มันโรแมนติกบ้างนะคะ ปรับเปลี่ยนจากเดิม แล้วก็ เอ่อ ถ้าเราน้อยใจเราก็ต้องบอกเขานะ เราไม่เก็บไว้ในใจ เพราะบางทีมันจะทำให้เราแบบว่าสูญเสียความมั่นใจในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็อย่าลืมคิดว่าบางทีถ้าเราทำงานเยอะหรือเราจืดชืดเกินไป บางทีแฟนเราน้อยใจอยู่หรือเปล่า เออ แฟนไม่โรแมนติกเหมือนคนอื่นเลย อะไรประมาณนี้ คือเรื่องราวพวกนี้สลับกันได้นะคะ ก็ฝากชาวราศีมังกรไว้เนาะ ต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของชาวราศีมังกรที่ความสัมพันธ์มีปัญหากันมาก่อนหน้านะคะ เอ่อ สิงหาคมจะดีขึ้นไหมนะคะ แหมยังมีเจ็ดไม้ขึ้นมาอยู่เลยนะคะ อัศวินไม้ เจ็ดถ้วย น่าจะยังไม่ได้มีการตัดสินใจใดๆเกิดขึ้นนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหา ต่างฝ่ายอาจจะต่างยังยุ่งกับการงานกับหน้าที่ส่วนตัว หรือยังวุ่นวายใจอยู่ จะเอายังไงในความสัมพันธ์ จะปรับความเข้าใจกันก็ยังตกลงใจไม่ได้นะ คือบางทีในบางปัญหานะคะ ในความรักความสัมพันธ์ถามว่ารักกันไหม แม่หมอก็มองว่าคุณสองคนก็รักกัน แต่ด้วยสิ่งที่มันเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้ง ความไม่เข้าใจกัน อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งกำลังพิจารณาอยู่ว่ามันคุ้มค่าที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ เราต้องการแบบนั้นจริงๆไหม บางท่านเจอปัญหาทางเลือกอื่นเข้ามานะคะ ทำให้ เกิดปัญหาว่าเออจะจะเลือกใครยังไงอาจจะเป็นรักสามเศร้าอะไรประมาณเนี้ยนะคะต้องบอกว่าใครบางคนยังลังเลใจอยู่อาจจะเป็นแฟนของชาวราศีมังกรก็ได้นะคะเขาอาจกำลังคิดอยู่ว่าเขาสมควรที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปไหมสมควรจะปรับความเข้าใจกับคุณหรือจะปล่อยให้หายหายกันไปประมาณเนี้ยมีความลังเลนะคะส่วนใครบางคนก็ยังพร้อมที่จะก้าวต่อไปข้างหน้ายังอดทนอยู่แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นแม่หมอมองว่าคุณทั้งสองคนยังต้องอดทนรอต่อไปอีกสักหน่อยนอกจากบางท่านที่คิดว่ารอมานานแล้วไม่ไหวแล้วนะคะถ้าคุณรอมานานแล้วไม่ไหวแล้วคุณอาจจะต้องตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วก็ด้วยเหตุด้วยผลนะคะแต่ต้องยอมรับผลที่ตามมาด้วยนะว่าถ้าสมมุติว่าคุณตัดสินใจว่าโอเคคุณไม่รอคุณจะเลิกถ้าคุณบอกเลิกกับแฟนคุณเมื่อไหร่คุณจะไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ คุณจะค่อยมาว่าเออถ้าสมมติเลิกไปแล้วเออวันหลังเรารู้สึกว่าพอผ่านไปอาทิตย์หนึ่งอุ้ยทำใจไม่ได้ว่ะนะกลับไปง้อเขาเนี่ยมันจะไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพิจารณาดีๆความรักให้กันยังมีอยู่นะคะความมั่นคงที่มีต่อกันความอบอุ่นคือสิ่งที่เคยผ่านมาด้วยกันมันอยู่ในจุดที่ว่าเอ่อมันเกินกว่าที่เราจะมาตัดสินใจอะไรด้วยด้วยอารมณ์นะคะเพราะฉะนั้นฝากชาวราศีมังกรเรานิ่งๆไว้ก่อนก็ได้รอจนเรามั่นใจรอจนเขามั่นใจว่าเราจะไปต่อได้หรือไม่แล้วค่อยพูดค่อยคุยกันนะคะค่อยว่ากันว่าจะเอายังไงมองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ดีก่อนนะคะยังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อย่าเพิ่งไปมองในแง่ลบไว้สมมุติว่าเรามองแง่ดีแล้วพอถึงที่สุดแล้วนะมันไม่ไหวแล้วก็ค่อยแบบว่าเออเราก็จะได้รู้ว่าเราทำดีที่สุดแล้วอดทนจนถึงที่สุดนะคะจะได้ไม่เสียใจทีหลังแต่ว่าแม่หมอยังมองว่าด้วยความที่ไพ่ออกมามันก็ยังดีอยู่นะคะมันมีสองถ้วยมันมีสี่ไม้มีเดอะสตาร์เอาหน้าอดทนต่อไปอีกสักหน่อยนะคะบางที พอผ่านพ้นสิงหาคมไปนะอาจจะช่วงปลายสิงหาอาจจะได้คุยกันปรับความเข้าใจกันกลับมารักกันเหมือนเดิมแก้ปัญหาได้หรืออาจจะเป็นช่วงกันยาก็ได้นะคะมองในแง่ดีไว้ก่อนนะคะโอเคให้กำลังใจชาวราศีมังกรค่ะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักความสัมพันธ์กันยายนนะคะค่อยกลับมาพบกันใหม่วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ